ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางจีนบ่ายนะครับผม จีนบ่ายเมื่อเช้าเสียดายเหมือนกันนะครับ จีนเช้าเมื่อเช้า ถ้าขาวิ่งคงจะพอได้เพราะสี่ไปร้อยตัวรองมาล่าง สี่ สาม สาม สี่ เด่นผมมาสองตัวผมตัวผมเองผมว่าว่าสูตรผมโอเคเพียงแต่ฟันฟันผิดไปหน่อยขาลูดอาจจะเสียใจแต่ขาวิ่งก็คงยังได้ตังค์ใช้อยู่นะครับมาฟังแนวทางจีนบ่ายนะครับผมจีนบ่ายผมได้เด่นตัวเดียวเก้ามันได้เด่นสามตัวแหละมันได้เด่นสามตัวเลยนะเด่นสามตัวเก้า ห้า หกผมชอบเก้าผมชอบเก้าผมก็เลยฟันเก้าฟันเก้าเด่นเก้านะครับฟันเก้าฟันเก้าฟันเก้าลูดวิ่งเก้านะครับลูดวิ่งลูดวิ่งเก้าขาลูดขาวิ่งจัดเก้าไปครับเจาะหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าศูนย์เก้านะครับหลักร้อยมัดหนึ่งนะครับลองมัดหนึ่งหลักร้อยมัดหนึ่งหลักร้อยมัดหนึ่งคิดว่าน่าจะน่าจะมีน่าจะมีต่อนะจีนเนี่ยน่าจะน่าจะพอได้เพราะเด่นมันเริ่มเดินนะจีนเด่นมันเริ่มเดินยังไงก็พิจารณาดูให้ดีๆครับเพราะมันเป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางไงก็ขอบคุณมากสำหรับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอให้รวยให้รวยจีนบ่ายด้วยนะครับขอให้รวยจีนบ่ายนะด้วยขอบคุณที่ติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กดติดตามช่วยรบกวนติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมขอให้ร่ำให้รวยครับขอให้เด้งๆครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันห่างบ่ายนะครับห่างบ่ายครับผม